ครับ สวัสดีครับท่านผู้ใหญ่ทุกๆท่านนะครับผม มีเหรียญ ของพระเจ้าตากสินมหาราชครับ ที่มีข่าว ว่ามีประสบการณ์ เขาโดน ที่ชลบุรีครับมีเขาเดินไล่ยิงนะครับ ห้านัดนะกระสุน ยิงไม่ถูก ถูกก็เฉียวที่ต้นคอมีแดงๆนิดๆครับไม่คือพูดง่ายไม่เข้าครับ ก็ผมไม่ได้โฆษณาเองนะครับ แต่ก็ ที่ดูข่าวมี ออกมานะครับ <coughs> เช่าเก็บไว้ครับตอนนั้นไปคลอดลูกอยู่ที่ สี่โรงพยาบาลสี่กิจนะครับ ได้เช่าเก็บไว้เป็นเหรียญพระเจ้าตากสินหนึ่งเหรียญครับ และ พระพุทธอีก หนึ่งรูปนะครับเป็นตัวย่อสอครับ <coughs> นะครับเหรียญพระพุทธครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ไปเช่าเก็บไว้เยอะเก็บโน้นเช่านี้ไว้ ไม่เคยได้ปล่อยออกนะครับ ต่อช่วงนี้สตุงสตางค์ก็น้อย ครับ แค่เปิดปากเปิดท้องครับไม่ได้หวังร่ำรวยอะไรนะครับผม นะครับ ตรงไปตรงมาครับ เหรียญที่ <coughs> สวยงามอยู่ไม่น้อยทีเดียวเลยนะครับ มีประสบการณ์ด้วยก็ ต้องตังเยอะก็เก็บไว้ได้เช่าเก็บไว้ได้นะครับ เพื่ออนาคตอีก นะครับ เป็นกล่องมีกล่องนะครับ <coughs> นะครับ ช่วงนี้จะ พูดง่ายก็มีมีตกงานอยู่ครับ เพื่อปากเพื่อท้องครับ สนใจก็ติดต่อได้นะครับ ประสบการณ์มีแล้วครับ ไม่เชื่อก็เปิดดูได้นะครับ ครับผม ก็สวัสดีทุกท่านครับ